เฮ้ย มาถูกทางไหมเนี่ยโอ๊ยสวัสดีค่ะ นี่เรา มาทุ่งนานะคะ
สัญญาณเราไม่มีเลยค่ะตอนนี้
ไม่มีหรอ แต่วันทุกคอเต็มเลย ฮัลโหล เดี๋ยวแป๊บหนึ่งดูก่อน ฮะ เข้าแล้วนายโทรหายนุ่นดูดิ มาถูกไหมเนี่ย
ฉันนั่นไง
เราจะมาตามดูแมคโครจมนะคะ โอ้ยเอ้ย เรามาตามซิริ <laughs> มาถูกแล้วใช่ไหมเนี่ย
ทางเข้ามันเละๆใช่ไหม โอเค ถึงแล้วถึงแล้ว
เขาบอกว่า นุ่นบอกว่าจะมีหินสีฟ้าฟ้า ไอเราเนี่ยยังไม่เห็นหินสีฟ้าเลย
สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องนุ่นลูกสาวชาวนานะคะ แล้วก็เจ๊จ๋าด้านทุ่งนะคะ วันนี้เรามาดูรถแมคโครนะคะว่าจะขึ้นได้ยัง
รถอะไรนั่นอะ
ฮะ
เข้าไปไกลไหมอะ
ไม่ข้างหน้านี่แหละตรงที่รถจอดนี่นะคะ เราก็ใกล้ถึงแล้วนะคะ
เอ้ยเอ้ย เอ้ย
ข้างหน้าเรานี่แหละทุกคน มาดูกันค่ะ
เห็นรถหกล้อแล้ว
ลุ้นนะคะลุ้น อันนี้ก็อยากรู้นะคะ
เออ
อืม เขาขึ้นได้หรือได้แล้วแหละกว่าเราจะมาถึงก็ตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วนะคะ ออกจากบ้านตั้งแต่เก้าโมง
เออ ช้าเพราะใครก็ไม่รู้นะ
เพราะคนสวยนี่แหละค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมีคนเยอะจังเลยอ่ะ จอดตรงไหนได้อ่ะ อุ้ยเรารู้อย่างนี้จอดต่ออันนั้นดีกว่า
ไปไหนได้คะเนี่ย โอ้รถเยอะมากเลยค่ะ
โอ้โห
ตรงนี้ จอดไหนคะ จอดสองทางไม่ได้ด้วยนะคะ ตอนนี้นั่นไง
รถเยอะมากเลย
โอ้ นอกจากรถเยอะแล้วคนก็เยอะด้วยนะคะ ทุกคนอ๋อ
มีที่กลับรถไหมเนี่ย
นะคะ ก็
จะถอยก็ถอยไม่ได้แล้วนะคะ
เลยอะ
เอ
โอ้้
ย
ย
รถเยอะมากเขามาทำอะไรกัน
เยอะแยะมากๆเลยทุกคน
โอ้รถก็จะออก
อ่าทำยังไงดีเนี่ย
ลูกนี้จอดท้ายรถหกล้อดีกว่า
พลาดแล้วพี่จ๋าพลาดแล้ว
ถอยก่อนนะคะ ถอยก่อน
จะไปยังไง
พี่จะไปจอดหลังรถหกล้อ
ตอนนี้ถอยนะคะ
ถอยก่อนนะคะเออชนเทรลเลอร์ โง่ชิบหายเลย
ฮัลโหล ฟังทางไหน โอ้ย
มันไม่มีก็ไม่บอกตั้งแต่แรกไม่รู้อ่ะ
ตอนนี้กำลังถอยอยู่
ถอยยากด้วย โอ้ยแล้วจะแย่มาทำไม
มันคิดว่าเราจะถอยไง
ก็ใจเย็นๆสิ
อ้าวตอนนี้ โอเค นู่นนู่นเดี๋ยวถ่ายคลิปแกล้งพี่จ๋าก่อน สเต็ปของการถอยรถของเจ๊จ๋าเรานะคะ ก็ทางเละๆนะคะ ข้างหน้าก็สุดยอดนะคะ เอ่อ พี่นิดนะคะ
เราไม่รู้นะคะว่าลองเปิด เปิดมาก่อน
อืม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 ทุกคนก็
ยุยยุยยุยแล้วข้างหลังก็มีรถเราตามเราเข้ามาอีกแล้วใช่ไหม
จอดตรงนี้ได้ไหมอะหลังหกล้ออะจอดไม่ได้ใช่ไหม มันแคบเกินไป ถอยจ้าถอย ถอยอย่างเดียวนะคะ ถอย
เขามาลึกแล้วด้วย รถเยอะมาก
รถเยอะมากนะคะ ยิ่งกว่ามางานอะไรสักอย่างนะคะคือแบบ
ถือให้ด้วยว่ะ
เยอะมากนะคะ ก็ส่งไปทางไหนคะ ส่งมาหาพี่เจจานะคะ ก็ดูจาก
พี่ใจเย็นๆนะคะ รถหนูจะติดแล้วเนี่ย
พี่ข้างหน้าใจเย็นๆนะคะ
ถอยไม่ได้ ฟรีแล้ว
ฟรี เฮ้ยยะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย ฟรี
ตอนเข้าเข้ามาได้นะคะ
อย่าเลขหนูนะคะ ขี้ตมเยอะมากเลย เออ รถมันกระเด้า
ผู้ ผู้หญิงขับรถนะคะ ต้องทำใจนะคะ ก็เป็นแบบนี้ปกติ
โอ้ย
เออ
ขูดช่างมัน
เพียว พี่จ้าบอกครูช่างมันพะนะเออใกล้ถึง
เออ
ถึงถึงดิหมายแล้ว ขอบคุณนะคะ รถมอไซค์อ่ามอไซค์จอดอยู่แล้วปกตินะคะ เดี๋ยวเราก็
เขารีบมากเลยนะ
ขอโทษนะคะ ที่ให้ให้รอนะคะ อ่า พี่แกจอดหน้า
กูจะหลบให้มึงอยู่ เห็นว่าก็ได้
ไป ขอบคุณนะ ขอบคุณนะคะ
เสร็จแล้วเราจอดนี่แหละ
อืม
เราไม่ต้องเข้าไป แอบยัง
แอบแล้ว
แอบแล้วเนาะ
แอบแล้วจ้า
ถึงแล้วนะคะ
ถึงแล้วนะคะ นะคะ ทุกคน ตอนนี้เราก็ถึง
เดี๋ยวพี่แอบอีกก่อนนิดหนึ่ง
ที่หมาย
เดี๋ยวเขาจะมาสอยรถเรา แป๊บนะคะ ครั้งแรกเลยที่เรามาถ่ายคลิปคนเดียวโดยที่
ไม่มีพี่เอียวนะคะ
ไม่มีใคร ไม่มีใครพามานะคะ ก็จะกระตึกกระตักหน่อยนะคะ ไม่รู้ว่าหกล้อเขาจะออกตอนไหนนะคะ แล้วเราออกนี้เรามันมี
ขอจอดในอยด้วยจ้า
มันมีที่นี้ไหมอ่ะกลับรถก็ไม่มีอ่ะ เราต้องถอยยาวอ่ะ
ไม่ก็ข้างหน้าไง รถก็ต้องออกทีละคันทีละคัน
ไปถึงแล้ว
ไปจ้าถึงแล้ว
ลงไปกัน
ก็เดี๋ยวเตรียมของก่อนนะคะ
แป๊บ อุ้ย ลงมาถึงแล้วนะ ไปไหนนู่น อ๋อเขาอยู่นี่เหรอ
ไม่ลงไป
พูดมาเมื่อกี้
อุ้ยทางนี้กี่ตม
สาว
แบบนี้สามีมาเหรอ
ไม่มีสามี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แอบมีสามีมาเหรอ
สาวเสื้อเหลือง
เพิ่งขึ้นมาจากทงเมื่อกี้เอง
จิ
ขึ้นมาจากถงเมื่อกี้เหรอ
มันไม่มีที่อยู่ไหม
คนมัน
ขึ้นได้เห
คน
หลาย
รอ
มันเยอะมากอ่ะ
ใช่ดูรถล่ะ เต็มเลยอ่ะ
แล้วแบบเราไปชะโงกดูจนจะไม่เห็นน่ะ คนบางบางบางมันยิ่งกว่าไหนเนี่ย ก็เลยขึ้นรถมาเลย
ยิ่งกว่าในละคร
ได้กี่คลิปแล้ว
แค่คลิปเดียว
อุ่นลงบ่ขึ้นดอก คนช่องใหญ่หลายโพดผู้ใดช่องใหญ่ก็มีคนเบิ่งอยู่ดอกให้พี่เอาลง
ไม่ใหญ่นะ
เจ๊จ๋าถ่ายแล้วเจ๊จ๋าให้พี่เอาลง
อืม
เจ๊เจ้าที่จากก็ได้ช่องใหญ่อยู่
อืมไม่ใหญ่นะมาฟัง
ก็ไม่มีใครดู
ขับรถมากี่ชั่วโมง
อึ้มออกจากบ้านมาสี่โมงเช้า เกือบอุ้ยสี่โมงเช้ากว่าเนอะแล้วก็จอดให้นักเรียนเขาสอบ
จอดอยู่เส
จอดอยู่ปตท
เพื่อจะให้นักเรียนสอบ
เอานักเรียนเขามีสอบไง
อ๋อสอบในรถนะ
เออ สอบไม่รู้
นักเรียนไงต้องให้พี่เกียว
ลงทุนมาก
ต้องให้พี่เกียวอันนี้
ไปลงไป ถอยรถเมื่อกี้อ่ะรถ
ไปลงไปคนละรอบเปลี่ยนเปลี่ยนกันผัดกัน
รถคันนั้นอ่ะแบบรีบมากเลย
พี่นิก ผัดกันเปลี่ยน โอ้ผัดกันท้ายจีจ้ากินข้าวมาแล้วตี
ยัง
มูดกระเดดถอดโครงไก่หาแนวกินอย่างแห้งฝนมันตกตอนมากไง
อืม
แล้วมันไม่มีอะไรขายอ่ะ ได้ซื้อทอดโครงไก่ข้างทางอ่ะมาสองโครงแล้วก็ขอซื้อข้าวเจ้าเขาน่ะมานั่งกินอ่ะ อุ้ยลำบาก
ขึ้นมานั่งก่อน
ถ้าไม่ไปถ่าย
เนาะ
ไม่ไปค่ะ
ไปขึ้นไป
ไม่รู้จักใครไม่กล้าไป
โอ้ยจีก็อยู่นั่น
เอา ไม่รู้จักใครได้ไง อันนี้มาถึงแล้วนะคะอืม
มันปวดเกิดมาเหรอ
อู้เละตุ้มเป๋เลย อยู่นู่นนะคะ เราต้องข้ามน้ำนี้ไป
นั่นไงเดินฝั่งนั้น
เดินข้ามน้ำไปนะ
อืมนั่งเดินตรงนั้นน่ะ
นู่นไงรถไถที่ติดยังไม่ขึ้นไงค่ะเดี๋ยวเราจะเดินลงไปนะคะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย